ปาร์ตี้วันเกิดทำพิษ มุกดา ไต้ฝุ้น เสี่ยงโควิด ประกาศกักตัว นางเอกสาววิกหมอชิดมุกดานรินทร์รัก และดาราหนุ่มไต้ฝุ้นตากเพชร ประกาศกักตัว 14 วันอีกคู่ หลังไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของพี่ที่สนิท ซึ่งมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 มาร่วมงานด้วย แม้ว่าจะกลับออกจากงานก่อนไม่ได้เจอกันแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามมุกดาและไต้ฝุ้นก็ได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อ และประกาศกักตัว 14 วันเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม โดยมุกดาได้โพสต์ในอินสตาแกรมแจ้งข่าวระบุว่า เมื่อวันที่ 3 เมษายน มุกได้ไปงานวันเกิดรุ่นพี่ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ทราบจากรุ่นพี่ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ร่วมในงานด้วย ซึ่งเมื่อเช็คลำดับเวลาแล้วนั้น มุกกลับไปก่อนที่เขาจะมาถึงที่งาน ดังนั้นมุกจึงไม่ได้พบเจอหรือสัมผัสกับเขาโดยตรง ซึ่งทำให้มุกเป็นผู้มีความเสี่ยงระดับกลาง ทั้งนี้ทันทีที่ทราบเรื่อง มุกได้ไปตรวจหาเชื้อในวันนั้นเลย ผลออกมาว่าไม่พบเชื้อโควิด อย่างไรก็ตามมุกจะกักตัวให้ครบ 14 วัน ตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด และตรวจหาเชื้อครั้งที่ 2 อีกครั้งด้วยค่ะ มุกขอโทษที่ทำให้หลายๆ คนหลายๆ ฝ่ายที่ทำงานร่วมกันเกิดความไม่สบายใจนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ในขณะที่ไต้ฝุ้นก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมระบุว่า ขออนุญาตแจ้งข่าวเพื่อความสบายใจสำหรับคนที่ใกล้ชิดและทุกคนที่ฝุ่นพบเจอนะครับ ฝุ่นไปงานวันเกิดเพื่อนในวันที่ 3 เมษายน ทั้งนี้ฝุ่นได้กลับบ้านก่อนที่ผู้ติดโควิด-19 จะมาถึง ทราบข่าววันที่ 7 เมษายน จึงเป็นผู้มีความเสี่ยงระดับ 2 ทันทีที่รู้เรื่องก็ได้รีบไปตรวจหาเชื้อที่เมดพาร์คฮอสพิทอลในคืนวันนั้น และทราบผลว่า negative ไม่พบเชื้อโควิด-19 อย่างไรก็ตามฝุ่นจะกักตัวให้ครบ 14 วันต่อไป ตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด และตรวจเชื้อครั้งที่ 2 อีกครั้งเมื่อครบ 14 วัน ทั้งนี้ฝุ่นขอโทษที่อาจสร้างความไม่สะดวกให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ ขอให้โควิดหายไปไวๆ